ในแดนสายรุ้งอมยิ้ม เจ้าหญิงช็อกโก้ ซึ่งทำจากช็อกโกแลตรูปร่างกลมป้อม น่ารักสุดๆ ได้เชิญเหล่าเพื่อนๆ มาร่วมปาร์ตี้ลูกกวาด มีหมีหมากฝรั่งเต้นแคนแคน เค้กพูดได้ร้องเพลงแจ๊ส และไอศกรีมยูนิคอร์นพ่นวิปครีมเป็นสายรุ้ง ระหว่างปาร์ตี้มียักษ์น้ำผึ้งหลงทางเข้ามา เขาหิวมากจนเกือบจะกินบ้านขนมปัง เจ้าหญิงช็อกโก้รีบเสนอขนมให้ และสอนยักษ์ให้ทำขนมเอง ยักษ์ดีใจจนร้องไห้เป็นน้ำเชื่อม ตั้งแต่นั้นเขาจึงกลายเป็นพ่อครัวประจำราชวังขนม หวานอร่อยทุกคำ และทุกคนก็เต้นกันรอบกองไฟเยลลี่อย่างมีความสุขตลอดคืน